เดอร์ให้เพื่อนๆดูเหรอคะ ฟู
อันนี้แรงมากเลยค่ะ
ถ้าไม่ออกกำลังกายจะเป็นยังไงนะคะ
ไม่สบายไม่แข็งแรงเลยค่ะ Mint Little Monkey ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้น้องมิ้นอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ มีเครื่องเล่นเยอะเลยนะคะ
เล่นเองโดยไม่ต้องมีใครจับได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย ออก
เพราะว่าวันนี้มิ้นทำเองได้ค่ะ
ออกกำลังกายร่างกายจะแข็งแรงใช่ไหมคะ จะได้หายหวัดไวๆด้วยใช่ปะ
ใช่เลยค่ะ
<laughs> ถ้าไม่ออกกำลังกายจะเป็นยังไงนะคะ
ไม่สบายไม่แข็งแรงเลยค่ะ
อ๋อ ไม่สบายไม่แข็งแรง ใช่ น้องมิ้งวันนี้ก็มาปั่นจักรยานแล้วก็มา
ใช่
วิ่งเล่นสนามเด็กเล่นออกกำลังกายด้วย จะได้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ
แม่ดูนะ
<laughs> กระโดดดีๆนะคะ เดอร์ให้เพื่อนๆดูเหรอคะ ฟู
อันนี้แรงมากเลยค่ะ
โอ้แรงมากเลยเหรอคะ
สนามเด็กเล่นไม่มีถังขยะคนก็เลยทิ้งไม้อีกินไว้เลย
อ๋อ เพราะว่ามันไม่มีถังขยะนี่เองเขาก็เลยทิ้งลงพื้นเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำให้สนามเด็กเล่น สกปรกเลอะเทอะใช่ไหมคะ ไม่ดีเลยเนาะ
ใช่
<laughs> หมุนได้เปล่า อยู่ข้างๆอะไม่โดนหรอกนั่นแหละ แล้วก็หมุน <laughs> แล้วขาจะถึงเหรอคะ โอ้โหถึงด้วย อ่า พร้อมสตาร์ทไปเลย
ชอบน้องมิ้นอย่าลืมกดติดตามช่องน้องมิ้นด้วยนะคะ บ๊ายบาย